สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยๆสภาพงามๆหนึ่งในร้อยมาฝากครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยมากๆครับ ไม่มีชนเลยครับคันนี้ รถสมบูรณ์มากๆนะครับ กับ Mitsubishi Lancer Cedia ปี สองพันสี่ มือเดียวป้ายแดงครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานท่องเที่ยวสงกรานต์นี้ใช้งานกันได้สบายนะครับ ภายในสวยนะครับ เบาะหนังสภาพเดิมจากโรงงานนะครับ หนึ่งจุดหก ออโต้น้ำมันบวก แอล พี จี นะครับ ขับได้ทั่วไทยขับประหยัดนะครับใครที่สนใจนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ภายในดูดีมากๆนะครับ เบาะหนังสภาพเดิมจากโรงงานนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บาน ซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ มาชมเช็คดูได้ครับ กับรถดีๆ สภาพงามๆนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ดอกเต็มใช้ได้ยาวครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นๆนะครับ คัดและเช็คดูแลมาให้เรียบร้อย ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับ Mitsubishi Lancer Cedia ปี สองพันสี่ ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ติดแก๊ส แอล พี จี ขับได้ทั่วไทย สีสันเงางามมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์หน้าเดิมท้ายเดิมการันตีว่าสวยจริงครับ หนึ่งในร้อย คัดมาฝากสมาชิกนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานขับสงกรานต์นี้ขับเที่ยวขับใช้งานสบายๆเลยครับ มาชมเช็คนะครับ แม่ตอนเราคัดและ ดูแลมาให้อย่างดีนะครับ ที่เหลือสมาชิกก็ตัดสินใจตามเดิมครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นเราช่วยคัดเราช่วยเช็คนะครับ กับรถสวยๆ คันนี้เป็นหนึ่งตัวเลือกเลยครับ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Cedia หรือ Lancer Club ก็ได้นะครับ รับรองว่าใช้งานได้สบายใจอะไรเยอะ ดูแลง่ายอะไรก็หาได้ทั่วไปนะครับ ในแฟนคลับนี่อู่เก่งๆเยอะอะไรถูกๆมีครับสำคัญก็คือรถสภาพงามๆครับ แบบนี้ใครที่หานะครับ คุ้มมากๆนะครับ ก็สำหรับแอดมินนะครับ เคยซื้อใช้ถึงสองคัน เนื่องจากว่าสวยสภาพดีดูแลง่าย ราคาไม่แรง นี่เลยครับ ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ใช้ดีจริงๆครับสำหรับ Lancer และติดแก๊ส แอล พี จี อยู่แล้วครับ ก็ประหยัด ถามว่า Lancer น่าใช้ไหม น่าใช้ครับ กว้าง นั่งสบาย ดูแลไม่แรง ซื้อก็ยังไม่แพงเลยนะครับ ซื้อไม่แพงจริงๆนะครับ ในราคานี้สภาพนี้สุดจริงๆนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ใน Lancer ขับ ใน Cedia ขับนะครับ ค่ะ สนใจนะครับ แอดมินใช้มาแล้วจริงๆ คุ้มแน่นอน ซื้อสองคันมีที่ไหนซื้อรถเหมือนกันสองคันครับ ก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ Cedia Lancer ตัวนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ ต้องบอกเลยว่าเขาจะมี เป็นแท็กซี่ได้ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้รถบ้านแท้ เพราะว่า ดูแลง่ายครับ สบายๆ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ กับเบาะหนังสภาพสวยๆ แบบนี้จะถูกใจหรือเปล่าก็ลองพิจารณานะครับ สำหรับแอดมินคัดและเช็คมาเรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกก็ลองพิจารณาและตัดสินใจนะครับ ข้อมูลมีให้เลือกให้ชมนะครับ ใน YouTube นี่มีคนรีวิวเฉพาะเจาะจงเป็นคันๆเลยก็มีนะครับ จะได้ข้อมูลแบบแน่นๆนะครับ สำหรับผมก็รีวิวเพื่อการนำเสนอการขายก็คือคัดและเช็คเรียบร้อย ส่วนการตัดสินใจเป็นของสมาชิกครับ ราคานี้สภาพนี้เดินหาเองยากแน่นอนนะครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพกิ๊บๆเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้สวยจริง จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รูปมีมาเยอะมีมาเต็มครับ หาดูรูปต่อได้เลยครับ